ชาวสายเขียวรู้ไหมเอ่ยว่าแม่ชีในรัฐแคลิฟอร์เนียใช้กัญชาและศาสนาช่วยเหลือผู้คน เพื่อนๆสายเขียวรอบเคียงทุกคนคงรู้กันดีว่าในโลกของมาเวลนั้นมีเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างสไปเดอร์แมนที่ช่วยเหลือชาวเมืองในนิวยอร์กแต่ในโลกของพวกเรานั้นมีกลุ่มแม่ชีที่แสนดีในรัฐแคลิฟอร์เนียใช้สมุนไพรแห่งสันติเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกัน จุดเริ่มต้นจากไมเกรนและได้เข้ารับการรักษาโดยถูกต้องตามหลักการครอบครองของผู้ป่วยในข่ายของรัฐที่สามารถปลูกเอาไว้ได้เพื่อรักษาโรคดังนั้นได้เห็นว่าหากเราสามารถทำให้ตัวเองดีขึ้นได้เราจงใช้วิธีที่ทำให้เราดีขึ้นทำให้คนอื่นได้ดีไปกับเราด้วยบนโลกนี้ยังมีคนเจ็บปวดจากโรคภัยต่างๆมากมายและที่นี่ก็เช่นกันหากเราใช้กัญชาในการรักษาโรคของเราได้ทำไมเราจะทำให้คนอื่นไม่ได้พวกเหล่าซิสเตอร์ที่มีอุดมการณ์ทั้ง 4 จึงรวมตัวกันเพื่อผลักดันเรื่องการช่วยเหลือคนที่ป่วยและเจ็บจากอาการมะเร็งต่างๆทั้งคำสอนที่พวกเธอเผยแพร่จนทำให้เธอเป็นที่พูดถึงในปี 2016 ของช่องข่าว NBCS ที่ลงไปทำข่าวจนทำให้เธอเป็นที่สนใจในช่วงนั้นซึ่งพวกเธอมีความน่าสนใจในเจตจำนงและอุดมการณ์ในการนำกัญชามาใช้คู่กับงานด้านศาสนาได้อย่างน่าสนใจจนมีสารคดีต้องลงไปถ่ายทำและก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมในสภาแห่งศาสนาคริสต์ประจำรัฐแคลิฟอร์เนียต้องยอมรับกับอุดมการณ์ของพวกเธอที่ใช้กัญชามาช่วยเหลือผู้คน และไม่ได้มีแค่นั้นเพราะที่พวกเหล่าซิสเตอร์ได้ปลูกไว้นั้นเป็นออร์แกนิกเน้นไปที่การสูบเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูคนที่มีอาการไม่ดีขึ้นตามโรคภัยที่จะเยียวยาได้ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่กำหนดไว้หากใครสนใจเกี่ยวกับพวกเหล่า Sister of the Valleys ทางเรามีลิงก์สารคดีที่เอามาอ้างอิงแปะไว้ให้เอาไว้ไปดูชมกัน แต่ถ้าหากบ้องตันไม่สุดไม่ลื่นไม่หายขมคอพาเสียสุขภาพอย่าลืมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้องให้ใสสะอาดดังเดิมอย่าง Bluemagic ชุบชีวิตบ้องใหม่